สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับหุ้นนิเคอินะขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับสำหรับรอบเช้าออกไปแล้วนะครับออก โอ้สุดยอดเลยออกเลขเบิ้ลนะ769 99ว่างั้นอาจารย์ให้5 6 7นะครับเน้นที่5กับ7มันมา6นะ มา6 6 9ก็แสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะบางท่านก็รู้ใจนะเอาตัวรองมาจัดนะครับเอาตัวรองมาจัดตัวรองอย่าทิ้งเลยนะครับอย่าทิ้งเลยนะจัดไปเลยนะครับตัวรองนะครับมันชอบมานะ เราก็มาเริ่มชมรอบบ่ายกันนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับชมเลยนะครับ ครับ จะใช้วิธีใหม่นะครับวันนี้เพราะว่าเขียนมันไม่ทันนะครับครับ หุ้นนะครับหุ้น นิเคอินะครับอ่านออกเนาะขอให้ดูตัวเลขก็พอเนาะ ครับผมนี่คือนะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับเด่นที่7นะครับกับ8นะครับ กับ6นะครับ6เกิด8นะครับ ขอเน้นที่7กับ8นะครับ7กับ8นะครับ7อะไรคะนี้71นะครับ72นะครับ73นะ8ก็81 82 83นะครับ ส่วน6ก็61นะครับ62นะครับ63นะครับคราวนี้นะครับ มาดูที่คราวนี้ ชอบตัวไหนคราวนี้ พอเน้นที่7กับ8นะ ก็71นะครับกับ7 73นะ73นะครับ ถ้า8มาก็81กับ83นะครับ81 83นะ ถ้า6มาตัวรองก็เป็น6 6 1นะครับกับ63นะครับ ส่วนตรงนี้ตัวรองนะครับตัวรองนะครับพิจารณาดูนะตามนี้นะครับ ลูดกับวิ่งนะครับลูดกับวิ่งนะ รูดเป็นหลักนะครับ รูดนะ รูด7นะครับเป็นหลักนะครับกับ8นะ ส่วน6เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ6นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับ ครับรูดกับวิ่งนะครับ7กับ8ฟันธงที่7นะตามนี้เลยนะครับ7กับ8นะครับ7กับ8เป็นหลักนะครับแต่ชอบส่วนตัวก็คือชอบ7นี่แหละประมาณนี้นะครับ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับก็ตามนี้นะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ นั้นไม่ได้เขียนวันที่ลงนะครับก็รู้กันกันแล้วกันเนาะ วันนี้วันที่13นะ เดือนธันวานะครับ เดือน66นะครับประมาณนี้นะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เรามาชม อันนี้จดเอานะครับจดเอานะครับตามนี้เลยครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีนะแบบด่วนๆอยู่ประมาณนี้ครับโชคดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ